พาดหัวข่าววันนี้ ราคาน้ำมันวันนี้ 25 มีนาคม 2563 วันนี้ลดลงแล้วกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตราคาน้ำมันเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel ราคาน้ำมันจากปั๊มบางจากล่าสุด 25 มีนาคม 2563 แก๊สโซฮอล์95 18 บาท 85 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 15 บาท 84 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 15 บาท 14 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 18 บาท 58 สตางค์ ดีเซล 20 บาท 79 สตางค์แก๊ส NGV 15 บาท 31 สตางค์ ดีเซลหมุนเร็วหรือดีเซลพรีเมียม 24 บาท 66 สตางค์ ดีเซล B20 17 บาท 54 สตางค์ ดีเซล B10 17 บาท 79 สตางค์ ราคาน้ำมันล่าสุดจากปตท แก๊สโซฮอล์95 18 บาท 85 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 15 บาท 84 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 15 บาท 14 สตางค์ แก๊สโซฮอล์91 18 บาท 58 สตางค์ เบนซิน 95 26 บาท 26 สตางค์ ดีเซล 20 บาท 79 สตางค์ แก๊ส NGV 15 บาท 31 สตางค์ ดีเซลพรีเมียม 24 บาท 64 สตางค์ ดีเซล B20 17 บาท 54 สตางค์ ดีเซล B10 17 บาท 79 สตางค์ครับ